สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม MissGume ครับ พอดีว่าเมื่อ สอง วันที่แล้วนะครับ ได้มีพี่คนหนึ่งเผยแพร่เทคนิคการเทรดในเฟซนะครับ ซึ่งเป็นกระแสอย่างมากในช่วงนั้นนะ และผมได้ทดลองใช้ตามที่พี่เขาบอกนะครับ ผมมองว่ามันโอเคมากๆเลย และที่สำคัญมันเป็นเทคนิคที่เคยมียูทูบเบอร์ชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับ ได้ใช้เทคนิคนี้ในการเทรดด้วยการ all in จาก หนึ่งร้อย เหรียญไปจนถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ และสามารถรับชมได้ตามรูปนี้เลยนะครับ อีกอย่างคือผมต้องขอขอบคุณพี่คนนี้จากใจจริงด้วยนะครับ ที่ช่วยแบ่งปันความรู้และเทคนิคดีๆนี้ให้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับ ผมจะเริ่มจากวิธีการตั้งค่านะครับ ซึ่งตอนแรกผมจะเอา indicator ทั้งหมดออก สำหรับเทคนิคนี้เราจะใช้แท่งเทียน สิบห้า วินาทีนะครับ ต่อมาเข้าที่ตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็เลือก Moving Average เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ เราจะตั้งค่า เอส เอส เอ็ม เอ ก่อนนะ อยู่ที่ สิบสี่ ผมจะใช้เส้นสีเหลืองนะครับ สมัครใช้งาน ตัวต่อมาเข้าตัวชี้วัดเหมือนเดิมครับ Moving Average เส้นค่าเฉลี่ยเหมือนเดิมเลยครับ ต่อมาเราจะตั้งค่าตัว เอส เอ็ม เอ นะครับ ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ สมัครใช้งานเลย ตัวต่อมาก็เหมือนเดิมครับ ตัวชี้วัด Moving Average เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะตั้งเป็น อี เอ็ม เอ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปรับเป็น อี เอ็ม เอ เลย ผมจะใช้ตัวนี้เป็นสีฟ้านะครับ เป็นสีฟ้าสมัครเลย ต่อมาผมจะตัดไปที่การเข้าออเดอร์และวิธีการใช้เลยนะครับ สำหรับวิธีการเข้าออเดอร์นี้นะครับ เราต้องรอให้เส้นทั้งสามตัวนะครับ ตัดกันก่อนนะ สำหรับออเดอร์นี้ที่ผมกด buy นะ เพราะว่าเส้นสีเหลืองมันขึ้นไปอยู่ด้านบนนะ แต่ถ้าเส้นมันเส้นสีเหลืองอยู่ด้านล่างเราต้องกด sell นะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วนะครับ เพื่อที่คลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะโอเคนะครับ win สวยๆไปเลยนะครับ ออเดอร์นี้ ผมจะตัดคลิปไปที่ออเดอร์ถัดไปเลยนะ สำหรับออเดอร์นี้นะครับ เป็นออเดอร์นอกเทคนิคนะครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้เทคนิคนี้มาสักระยะหนึ่งนะครับทำให้ผมได้จุดเข้าเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นเส้นสีฟ้ากับสีแดงวิ่งขนานกันอยู่นะครับ และมีเส้นสีเหลืองวิ่งตัดขึ้นไปนะครับ มันให้ความหมายว่าเขากำลังวิ่งเป็น sideway นะครับ ซึ่งถ้าเส้นสีฟ้าอยู่บนเส้นสีแดงนะครับ แสดงว่าเขาวิ่งเป็น sideway trend ขึ้นนะครับ แต่ถ้ากลับกันสีแดงอยู่บนเส้นสีฟ้านะครับ เขาจะวิ่งเป็น sideway trend ลงนั่นเอง ส่วนวิธีการเข้าออเดอร์นะครับ เราต้องรอให้เส้นสีเหลืองนะครับ วิ่งตัดทั้งสองเส้นนี้ไปนะครับ ถ้าเขาตัดขึ้นเราต้องกด sell นะครับ ส่วนถ้าตัดลงเราต้องกด buy นะครับ สำหรับตัวนี้เป็น sideway trend ขึ้นนะครับ ผมจะตีกรอบราคาให้ดูนะ ส่วนเรื่องของกรอบราคาเนี่ย เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไม่พูดในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะนานไปเนาะ สำหรับเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ ผมจะยกตัวอย่างแค่ออเดอร์นี้ออเดอร์เดียวนะครับ ส่วนออเดอร์ถัดไปผมจะยกตัวอย่างเทคนิคหลักที่เราใช้กันเนาะ สำหรับออเดอร์นี้ผมจะกรอคลิปไปเลยนะครับ โอเคครับผมออเดอร์นี้แทบไม่ต้องลุ้นกันเลยนะครับ ต่อไปผมจะโชว์ประวัติการเทรดทัวร์นาเมนต์นะครับ ซึ่งผมได้ลองเอาเทคนิคนี้ไปเทรดมานะครับ winlate สูงมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเสียดายอย่างเดียวคือผมไป all in ไม้สุดท้ายครับ ด้วยความมั่นใจมาก ถ้าเกิดจัดการพอร์ตเงินดีๆ อาจจะไปได้ไกลกว่านี้เลยนะครับ ต่อไปผมจะให้ดูตัวอย่างการเทรดทัวร์นาเมนต์นะครับ สำหรับออเดอร์นี้นะครับ เส้นทั้งสามตัดกันนะครับ และมีเส้นสีเหลืองนะครับ ที่ตัดลงมา ผมก็เลยซื้อ sell นะครับ โอเคครับผมออเดอร์นี้ เดี๋ยวเราไปออเดอร์ถัดไปเลยนะครับ สำหรับออเดอร์นี้นะครับ ผมจะรอให้สีแดงขึ้นไปตัดสีฟ้าชัดเจนก่อนนะครับ ค่อยกดลงนะ ซึ่งมันจะเป็นการ confirm นะครับว่าเขาเป็นเทรนขาลงนั่นเอง โอเคครับ จบสวยๆไปอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ สำหรับออเดอร์นี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นออเดอร์สุดท้ายนะครับ ซึ่งผมมองว่าออเดอร์นี้เส้นเขาตัดกันสวยมากๆเลยนะ ก็อย่างที่บอกครับออเดอร์นี้ที่ผมซื้อลงนะครับ ก็เพราะว่าเส้นสีเหลืองเขาตัดลงมาอยู่ด้านล่างนะครับ สำหรับเทคนิคนี้นะครับ มีวิธีการใช้และตั้งค่า indicator คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ถ้ามีคำถามสามารถเม้นถามได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ หรือสามารถแอดไลน์ส่วนตัวมาได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าใครสนใจเปิดบัญชีทดลองกับ iqoption นะครับ สามารถเปิดบัญชีได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ